สีสีวันนี้ เป็นวันดีสีมงคล สุภวาน จะขอกล่าวเชิญควัน โอ้ ควันเจ้า อยู่แห่งไหน จงมา สู่กายาด้วยยินดี
เจ้า อยาก น้ำเงินต่อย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  หมดยกที่หนึ่ง หมดยกที่สอง ให้พี่เลี้ยงเทนก่อนไป คู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับพร้อมไว้ วันนี้เราจะมีนักมวยให้ ปีกายนี้เรามีเป็นมวยจับจากนะครับ ปิดตา ปีนี้หาจากไม่ได้เพราะมันแรงตากหมด เหลือแต่ข้าวโพด เอาเริ่มยกที่สามนะครับเป็นยกสุดท้ายตอนนี้คะแนนสูสีนะครับ ระหว่างไอ้จุกกับไอ้แดง เป้ง ยกนี้รู้ผลน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินลุยอย่างเดียวน้ำเงินน้ำเงินลุยอย่างเดียวแดงต่อยสวนแดงต่อยสวนแดงต่อยสวน
สจไพบูลย์คนละหนึ่งร้อยบาท
น้ำเงิน
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
ไป อ่ะคู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไป
แดงมานี้แดงมานี้ อ่าแดงมานี้
เอาเออคู่ต่อไป เดี๋ยว แนะนำตัวน้ำเงินมาตรงนี้
อ่ะให้นักมวยรับ
ชื่อเด็กชาย ลูกใคร เจ๊น้อยร้อยล้านใช่ไหม ตอนนี้ขายอะไรอยู่แม่ อ้าว ไม่ใช่ขาย ทอดมันปลากาย โอ้ บ้านอยู่หมู่อะไร หมู่สองใครเป็นผู้ใหญ่บ้าน ไม่รู้
สอบตสอบตแบบอบตจริงอ่ะชื่ออะไร เอามึงเอาไปห้าร้อยบาทไม่ต้องต่อยเอา ห้าม กัดหู เข้าใจไหม มวยเราเป็นมวยที่ไม่ให้ใช้ เท้า เอาแล้วซ้อมกันมาไง อ๋อคู่นี้เปิดโอเพน จับตีเข่าได้ เอา เริ่มยกที่หนึ่ง เจ้า น้ำเงิน แดงต่อยซ้ายไป โอนต่อยขวา โอ้โหโอ้โห แยกครับแยกครับ ตรงนี้ครับเวทีอยู่ตรงนี้ครับ ไป ไปแดงต่อยซ้ายไปกัน น้ำเงินลุกอย่างเดียวเป็นใจเงินตีเขาน้ำเงินต่อยซ้ายน้ำเงินต่อยขวา แดงสวนไป แดงไปโอ้โห แดง ลูกเดียวร้อยร้อยล้านจับตีเข่า
ทองเอนและสารงอปลายเรียงทองเอนสารงอปลายเรียงอยู่คู่เคียงอาชีพทำนา
เอ้า
สาวสมหอบน่ารักหนุ่มคอยทักรักนางรำมา สวยจริงและยอดหญิงบ้านนา งอเป็นของไทยนานมาควรรู้ค่าของไทยดีเลิศเลอนะเออนะเออนะเออของดี
ไม้ลำซ้อนนะคะ ไม่ใช่ดอกคูณ สวยงามค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนางรำในชุดเอดอกคูณ